คิดว่าอะไรวะ
อ่ะ
เฮ้ยมันไม่ตื่นเต้นขนาดพี่แค่แค่วันวันเกิดเพื่อนแค่เนี้ย
กดดันเลย
ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะฮะ
ก็ แล้วก็
ถึงอายุยี่สิบเจ็ดแล้วก็ขอให้ไม่แก่นะฮะ แล้วก็ขอให้หัวเข่าโอเคอยู่นะฮะ ผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับว่าพออายุยี่สิบหกกว่าๆแล้วเนี่ยพอถึงพ้นคอนเสิร์ตมาไม่เคยนั่งเก้าอี้เลยเนี่ยพอ พอยี่สิบหกแล้วแบบโอ้โหเมื่อยขามากอะไรเงี้ยต้องมานั่งแอบนั่งแป๊บนึงอะไรเงี้ย ยี่สิบเจ็ดแล้วเข้าใจแล้วว่าต้องเมื่อยบ้างอะไรบ้าง ขอโทษด้วยละกันที่แซวบ่อยๆว่าเมื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ
ฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะเก็บ เก็บความแค้นนี้ไว้สำหรับครั้งหน้า <laughs> ก็ขอบคุณมาก
ขอบคุณใช่ไหม
ฮะ
ขอบคุณอีกแล้ว อุยพรนี้ขอบคุณอีกแล้วขอความสุขสุขความสุขเออ
เฮ้ยแล้วมันจะ มันจะมันจะเข้าทำไมมันเข้ามาคุกวงในเรื่อยๆเรากลัวห่างๆได้ไหม
รู้ว่าเขาอยากได้รูปคู่กันไงก็เลยเดินเข้ามาใกล้ๆ
อ๋อ
โอ้ย
อ่ะ
ก็มีความสุขมากๆแล้วกันนะ
ครับ